สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ ทุกคนเจ้า โอ้ วันนี้อากาศฮ้อนน่ะ แล้วก็ตี้บ้านก็ไฟดับตวยนะเจ้า วันนี้เฮาก็เลยจะลงไปเลาะหาป๋าหาปูกั๋นต๋ามลำห้วยเจ้า วันนี้เฮาไปกั๋นสามคนป้อแม่ลูกเจ้า นู่นป้อเดินนำหน้าไปแล้วเจ้า โอ้ย เฮาต้องเดินลงไปตี้ลำห้วยนะเจ้า เฮ้ย เหนื่อย เดี๋ยวไปผ่อกั๋นนะเจ้า ตวยไปผ่อกั๋นเนาะ ว่าวันนี้เฮาจะได้ป๋าหรือได้ปูอย่างนักก่อนะเจ้า ตวยไปผ่อกั๋นนะเจ้า ไป ตามไป ตามไป นี่ทุกคน เฮาก็จะเดินเลาะลงไปตามทาง เราก็จะเดินลงดอยลงไปถึงข้างล่างเลยเจ้า นี่ สองข้างทางนี่ก็จะเป็นสวนยางนะเจ้า ทางเดินลงไปนี่ก็ชันอยู่เหมือนกั๋นเจ้า แล้วใบยางก็หล่นตวย แล้วมันจะลื่น เดินเร็วบ่ได้นะเจ้า เออ ค่อยเดินไปนี่ ไปละ คนนำทางไปปุ้นละ วันนี้ป้อเป๋นคนนำทางเจ้า เอา เจอผักหมูก็เก็บผักหมูตวย <laughs> นี่เราถึงลำห้วยแล้วนะเจ้า นี่เห็นน้ำก็ โอ้โห น้ำไหล น้ำใสใส ตอนนี้เฮามาถึงลำห้วยแล้ว หมู่ น้ำในลำห้วยนี่เย็นๆ เจ้า ดู โอ้โห เย็นมาก แบบนี้ก็คลายฮ้อนไปได้แบบไปเยอะเลย เดี๋ยวเราจะหาปูกัน เราจะเดินซ่อน เฮาจะไปซ่อนหาปูกันเจ้า แต่ว่าตรงหินก้อนใหญ่ๆ เนี่ย ข้างหลังเนี่ย มันมีปูอยู่แน่นอน แต่ว่ามันก้อนใหญ่อะ เราล่วงไปบ่ได้เจ้า กลัวปูมันหนีบมือ เดี๋ยวเราจะไปหาดูตี้อื่น อ่ะ ไปดูบรรยากาศในลำห้วยกันเจ้า ดูบรรยากาศในลำห้วย บ่หันมีหยังสักอย่าง <laughs> ป๋าก็บ่มี แล้วพวกเรา ของเราได้ปูหนึ่งตัว ได้ปูแล้วหนึ่งตัว ได้แต่ปู ปลาไม่มี ก็ได้ยัง แม่ไปถ่ายปลากั้งก่อน ก็ได้ปลากั้ง โอ้ ปูใหญ่แล้ว
ไหน ไหน ไหน
กั้งลูกน้อย
โอ้ ตก
ไหน โอ้ ได้ปลากั้งหนึ่งตัว นี่ปลากั้ง เจ้าปูบ่ได้อ่ะ ป้อลงมากำเดียวได้ปลากั้งเลยอ่ะ เจ๊จะไป อ่ะ เจ้าปูตะกี้แข่งร่อนบ่ได้ อ้าว ปู ได้ละแม่ปู ได้ปูละตรงนี้ นี่ นี่นั่น ได้แหมแล้วนี่ ปูใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปูใหญ่ ทุกคน วันนี้ป้อได้ปูตัวใหญ่อ่ะ ใหญ่ขนาดเลย เอา อยู่ในคลอง เฮ้ย ปูก็ว่าหยัง ทุกคน เฮามาซ่อนหาปลาต๋ามลำห้วยเนาะ มันก็จะมีผักอะหยังตี้มันเยอะแยะมากมาย ผักตี้มันกิ๋นได้ต๋ามป่า เนี่ย ผักตัวนี้เขาฮ้องว่าผักหนังเจ้า ตี้เฮาเกยทำคลิปไปแล้วนะเจ้า นี่ เฮาก็เก็บมาได้เป๋นก๋ำเลยอะ เดี๋ยวเฮาจะเก็บเอาไปไว้ทำกับข้าวที่บ้านนะเจ้า ได้ผักหนังแล้ว แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาเก็บดอกอันนี้เจ้า ดอกตั้ง นี่ทุกคน อันนี้เปิ้นฮ้องว่าดอกตั้งนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเก็บเอาไปโตย จะเก็บเอาไปทำกับข้าว เดี๋ยวก่อนเนาะ นี่ได้แล้ว มันเป๋นหนามตวยนะ ต้องเก็บหื้อมันดีๆ นี่ได้แล้วดอกตั้ง มีอะไรอีก เห็นอะหยังแหม มีอะไร มีอะหยังหื้อเก็บไปแหมเนาะ เดี๋ยวดูก่อน แต่ตะกี้เห็นมีหมากแข้งอยู่ หรือว่ามะเขือพวงนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเก็บมะเขือพวงไปโตย นี่ <laughs> เจออันนี้แหม เจอมะเขือพวง หรือว่าตี้บ้านเปิ้นฮ้องว่าหมากแข้งเจ้า นี่ เราก็จะเก็บไปด้วย เอาไป จะได้บ่ต้องซื้อ นี่ ไป ไปต่อเจ้า ป้อกับแม่ขึ้นไปบนละ ไป เป๋นใดพ่องเจ้า ลำห้วย อากาศเย็นๆ สบายๆ นี่ เย็นขนาดเลยเจ้า นี่เหมาะขนาด เดี๋ยวเฮาเก็บอันนี้ใส่ถุงก่อน แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะไปซ่อนต่อนะเจ้า เก็บใส่ถุง เก็บเข้าไป นี่ทุกคน อันนี้คือลูกมะเดื่อหว้าเจ้า นี่ ถ้าลูกหนุ่มๆ อะ ลูกแก่นน้อยๆ มันอะ เขาจะเอาไปกิ๋นกับน้ำพริกนะเจ้า อันนี้มันแก่แล้ว มันแก่แบบนี้เฮาจะรอเอาไว้กิ๋นตอนที่ลูกมันสุก คือลูกมันเป๋นสีแดงเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ แต่ตอนนี้ยังกิ๋นไม่ได้ โอ้ ผลไม้ป่าอร่อย หวาน ไป เราไปต่อ ไปซ่อนต่อเจ้า ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาเจอ เขาฮ้องว่าดอกก้า เปิ้นเอาไว้ต้มกับน้ำพริกเจ้า นี่ดู ตอนนี้แม่ก่ำลังเอาอยู่ นี่นะ แล้วมันจะบานดอกมันจะ เขาจะเอาไปต้มกับน้ำพริก เอาไปต้มหรือเอาไปเผาก็ได้นะ
ต้ม
เอาไปต้ม ต้มกิ๋นจะลำกว่า เอาไปกับ ไปจิ้ม
ต้ม
นี่กับต๋ำส้ม
อ้าว ต๋ำส้ม
ต๋ำส้ม ต๋ำส้มหรือส้มตำ ต๋ำมะม่วง ต๋ำอย่างนี้เนาะ โอ้โห สุดยอดเลยเจ้า ลำขนาดเลย เอาได้ของกลับบ้านไปอีกหนึ่งอย่าง โอ้ วันนี้ได้หลายอย่างเลยเจ้า ไป ไปต่อค่ะ ไปซ่อนต่อ โอ้ เพื่อนๆ เจ้า มาซ่อนรอบนี้เฮาได้หลายอย่างเลยอะ เห็นไหม เฮาได้ตึงผักหนัง แล้วก็ได้หน่อ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าหน่อก้าเจ้า เนี่ย มันจะเป๋นแบบเนี้ย เปิ้นเอาไว้ไปต้มกับน้ำพริก หรือว่าเปิ้นว่าถ้าเอาไปต้มกิ๋นกับต๋ำส้มอะ หรือว่าต๋ำมะม่วงอะ หือ สุดยอด เฮ้ย แม่ เปิ้นมีซื้อมะผางไว้หั้น โอ้ กิ๋นกับต๋ำมะผางนะ เอาไว้กิ๋นกับต๋ำมะผางเจ้า มะผางก็คือมะปรางเนาะ โอ้ เอาไว้กิ๋นต๋อนกลางวันต๋อนฮ้อนๆ น่ะเจ้า ฮ้องหมู่มากิ๋นตวยลำขนาดเลยเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้ มาโละหาปูหาปลา แล้วก็ได้ของกิ๋นปิ๊กบ้าน สำหรับวันนี้ก็จะปิ๊กบ้านก่อนแล้วเจ้า เพราะว่าเริ่มแลงแล้วเนาะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเจ้า สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกั๋นตวยนะเจ้า นี่แม่ได้หยังมาเพิ่มแหม ก็แม่ก็ได้ผักหนัง <laughs> ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย